ขอขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะฮะ วันนี้นะลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังนะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ นี่ฮะการดูเบื้องต้นก็คือให้ดูที่ซุ้มเราจะเห็นว่าซุ้ม นะแถวนี้นะมันจะโยมันจะเฉียงเขาเรียกว่าขึ้นไปแล้วมีการหักนะโยเห็นนะ นี่แถวแถวกลางแขนไม่ถึงไหล่นะแถวนี้ นะอันนี้ลักษณะนะ แล้วก็ให้ดูฝั่งนี้มันจะมุดลงนะแถวแถวนี้กลางแขนต้นแขนฝั่งนี้นะเนี่ย เส้นกรอบกระจกนะฮะ นะนี่คือลักษณะพิมพ์หลวงวิจารณ์นะแล้วก็ฐานนะ ฐานล่างนะเนี่ย อันนี้ตัด ออกจากใกล้สอดตรงนะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้เห็นนะเราจะเห็นว่าหนาสูงขึ้นนะเนี่ยริมนี้นะ เนี่ยส่วน ทางอื่นนะก็ไม่ขอพูดนะก็ดูเอานะ เนี่ย คือฐานสิงห์ฐานหมอนนะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะใกล้เคียงกันมาตลอดนะ และคราวนี้เราก็ต้องมาศึกษากันว่าพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ พัฒนาการแกะพิมพ์มาจากใครนะ การพัฒนาแกะพิมพ์ก็มาจาก หลวงวิจิตรนะ นะแล้วก็หลวงสิทธิ์นะสิทธิการโยธารักษ์และหลวงวิจิตรนฤมลนะ เพราะว่าหลวงวิจิตรนฤมลกับหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะ แกะพิมพ์พระให้ หลวงปู่สมเด็จนะมาตั้งแต่อยู่ที่บางขุนพรหมแล้วนะ เนี่ยหลวงวิจารณ์มาเข้าก็ตอนช่วงสองสี่ศูนย์แปดขึ้นมาถึงสองสี่หนึ่งห้านี่เองฮะ ก็นี่พูดตามประวัตินะ แต่บางตำราก็บอกนะว่าหลวงวิจารณ์เข้ามาตั้งแต่ปีสองสี่ศูนย์สี่แล้วอะไรพวกนั้นนะ อันนี้ไม่ชัดเจนนะลุงรุรีก็ไม่ขอพูดถึงนะเอาที่พูดถึงชัดเจนที่สุดก็คือสองสี่ศูนย์แปดถึงสองสี่หนึ่งห้านะ หลวงวิจารณ์มาแกะพิมพ์ให้แล้วก็ เห็นพระพิมพ์หลวงวิจารณ์ออกมาก็ช่วงนี้นะ ค่อนข้างจะชัดเจน อ่ะโอเคนะก็ให้ดูเบื้องต้นกันเนี้ย คราวนี้ก็ ถ้าแบบนี้นะเขาจะเรียกว่าหลังกาบหมากนะ หรือหลังเปลือกไม้อะไรมันก็แล้วแต่จะเรียกนะ นะ ก็อันนี้เป็นการเรียกเปรียบเทียบนะ ให้พระมันดูง่ายขึ้นนะชัดเจนขึ้นนะ ก็แค่นั้นเองนะคราวนี้เราก็มาดู ไล่กันไปคิดว่าจะทำไม่ยาวนะคลิปนี้นะเนี่ย ให้ดูการ ยุบย่นหดเหี่ยวนะ เนี่ยเดี๋ยวขอขยับ ซูมเข้ามาดูนิดหนึ่งนะมันจะได้ดูกันชัดๆนะเนี่ย เห็นไหม การยุบย่นหดเหี่ยวนะเราจะเห็นมวลสารนะเนี่ยเห็นนะ สำคัญนะเรื่องมวลสารกับองค์พระนะ เพราะสร้างมาด้วยกันนะพระสมเด็จหลวงปู่สมเด็จท่านนะ เนี่ย มวลสารต้องมีนะไม่ว่ารุ่นไหนไหน มวลสารจะน้อยหน่อยก็คือยุคต้นนะถ้ายุคกลางนะหรือว่ายุคต้นตอนปลายนะยุคกลางตอนต้นอะไรพวกนี้มวลสารจะเยอะนะ การสร้างพระของหลวงปู่สมเด็จนะตั้งแต่สองสามเก้าห้าขึ้นมานะจนถึงสองสี่หนึ่งห้านะ เราจะเห็นว่ามวลสารของท่านค่อนข้างจะเยอะนะคราวนี้ ถ้าสองสามเก้าห้าขึ้นมาถึงสองพันสี่ร้อยนะ ช่วงนี้บอกได้เลยว่ามวลสารของหลวงปู่สมเด็จท่านใส่เข้าไปค่อนข้างจะหยาบนะหยาบ เนื้อมวลสารพระนะที่โขลกที่ตำนะผสมเข้าไปนะช่วงนี้ก็จะใช้พวก น้ำอ้อยเคี่ยวนะน้ำผึ้งยางไม้อะไรพวกนั้นนะ บอกได้เลยว่าการเขาเรียกว่ายึดเหนี่ยวของมวลสารจะไม่ค่อยดีนะ พอไม่ค่อยดีเราจะเห็นไอ้เขาเรียกว่า ความ ยึดไม่ดียังไม่พอมวลสารออกหยาบด้วยนะก็เลยทำให้ พิมพ์พระนะไม่ค่อยสวยนะไม่คมชัดนะบอกกันแบบนี้ดีกว่านะ แต่ถ้าหลังจากสองสี่ศูนย์ศูนย์ขึ้นมานะ ถึงสองสี่ศูนย์เจ็ดนะ ช่วงนี้นะก็มวลสารอยู่ระดับกลางนะละเอียดลงนะ เช่นองค์นี้เป็นต้นนะผมบอกได้เลยนะองค์นี้ หลวงวิจารณ์นะเนี่ยพิมพ์หลวงวิจารณ์นะหลังกลับมานะ แต่จะสร้างปีไหนผมไม่รู้นะแต่จะเห็น มวลสารค่อนข้างเยอะนะฮะองค์นี้นะ สมเด็จดำนะ สีดำแบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นพิมพ์แม่พิมพ์ แม่พิมพ์เผานะไม่ใช่ผงใบลานนะ เนี่ยเป็นผงดำนะผงดำก็คือผงแม่พิมพ์เผานั่นเองนะ เนี่ย ฮะแล้วให้เราดูธรรมชาตินะ นี่เอง อ่ะโอเคนะก็คิดว่าจะไม่ยาวนะเราก็ไปดูกันที่กล้องขนาด พันเอ็กซ์ ฮะแบบเต็มองค์นะ แล้วเราจะได้เห็นกันนะว่า ความจริงเป็นยังไงฮะที่องค์พระนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะลุงลพบุรีไม่ได้ปิดด้านหลังเขาปิดด้านหลังแป๊บหนึ่งฮะโอเคนะเราก็มาดูกันต่อนะ นี่เป็นพิมพ์นะ สุโขทัยกำแพงเพชรนะเนี่ย เราจะดูกันที่เศียรเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูป สี่เหลี่ยมขาวหลามตัดนะเห็นนะเศียรของท่านนะ เนี่ยสุโขทัยกำแพงเพชรนะ ซุ้มใหญ่นะ แล้วก็เราจะเห็นอกล่องนะ เนี่ยแขนซ้ายขวา เขาเรียกว่าบอบบางนะ เห็นไหม สุโขทัยกำแพงเพชรนะ เราจะเราจะเห็นนะนี่เขาเรียกว่าพระ เนื้อดำนะเราจะเห็นมวลสารค่อนข้างชัดเจนนะคือผงสีขาวผงพุทธคุณของท่านนั่นเองนะ นี่ เห็นนะผงพุทธคุณค่อนข้างจะชัดเจนนะ เนี่ยแล้วเราจะเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ ถ้าเราเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามแบบนี้ในเนื้อองค์พระบอกได้เลยว่าเป็นพระที่สร้างก่อนสองสี่ศูนย์เจ็ดแน่นอนนะ นี่ เห็นไหม เหล็กไหลแร่ดอกมะขามมีในเนื้อองค์พระนะ เนี่ย เนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะที่ผิวพรรณวรรณะที่องค์พระนะเห็นได้นะมีนะ เราจะเห็นผงสีฟ้านะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมมวลสารผงวิเศษสีขาวนะ เข้ามาดูเลาะๆไปที่ขอบนอกขององค์พระนะเนี่ย เห็นไหม นะผงสีฟ้าเราจะเห็นนะเนี่ย ผงสีขาวนะ ผงวิเศษของท่านนะแล้วก็พระกำแพงพระซุ้มกอนะที่ฝังอยู่ที่ซุ้มนะ นี่แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ พระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยนะเหล็กไหลไผ่ดำนะฝังนี่นะเนี่ย ผงวิเศษสีขาวนะ เนี่ยผงสีฟ้าเม็ดเล็กๆนะเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อในเนื้อองค์พระนะเนี่ย เนื้อพระองค์นี้นะเนื้อค่อนข้างจะละเอียดนะเนี่ย ผงสีฟ้านะผงสีฟ้า เนี่ยแต่เหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะมีนะเพราะพระกำแพงพระซุ้มกอ จะมีเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะ ที่นำมาตำมาโขลกใส่นะเราจะเห็น นะที่เนื้อองค์พระนะชัดเจนนะมันแสดงออกเมื่อ เนี่ย ให้ท่านดูซุ้มนะซุ้ม เนี่ยเป็นพระที่ไม่แท้มันจะไม่มีนะ เนี่ยผมผมพยายามให้ท่านดูความจริงนะเนี่ย ผมดูพระของผมมานะจะเจอแบบนี้ตลอดนะ ให้ดูท่านให้ท่านดูนะคือเป็นเส้นนะ เส้นเส้นแบบนี้เขาเรียกว่าการแทงล่องนะ ชักล่องนะ ด้วยของมีคมหรือว่าของที่เขาเรียกว่า ชักล่องในใน เนื้อแม่พิมพ์นะเนี่ยเห็นนะการยุบย่นเห็นนะการไม่เสมอ นี่สำคัญนะถ้ารุ่นเก่าเขาจะใช้เรานึกถึงเหล็กนะ เหล็กแหลมๆชักล่องลงนะ เพื่อให้พระมันได้รูปได้ร่าง และคราวนี้ข้างล่างสุดนะมันไม่มีใครที่สามารถจะเขาเรียกว่าขยายดูได้ว่า มันเรียบมีร่องหรือไม่มีร่องนะเนี่ยนี่สำคัญนะเนี่ยจุดตายเลยนะผมว่าทำทำไม่ได้นะ เนี่ยการชักร่องในเนื้อของแม่พิมพ์นะ เนี่ย เห็นไหม พอกดพิมพ์ออกมามันถึงเห็นนะเนี่ย เห็นเป็นร่องรอยเล็กๆนะ เขาก็คงไม่ลบนะมันไม่รู้จะลบยังไงฮะมันอยู่ในร่องนะเนี่ย แต่เมื่อพระออกมาแล้วมันสวยนะพอสวยเขาก็ถือว่าได้เพราะเขาไม่ได้ไปเข้ากล้องขยายสมัยนี้เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมสมัยก่อนไม่มีกล้องขยายดูนะมันเลยไม่รู้ นะก็ดูด้วยตาเปล่ามันก็เลยกลาย ได้เป็นเขาเรียกว่าร่องรอยติดออกมาที่แม่พิมพ์นะองค์พระนะ นะที่พื้นของแม่พิมพ์นะที่แกะ นะทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อนี่นะคือการยุบย่นแล้วก็ร่องรอยของแม่พิมพ์ นะเนี่ย เราจะเห็นร่องรอยการแทงร่องนะชักร่องเข้าไปนะอันนี้ซุ้มนะ เห็นนะการชักร่องที่ซุ้ม เนี่ย เขาเรียกว่าจุดตายฮะ ที่ความละเอียดในแม่พิมพ์นะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ถึงรู้เขาอาจจะไม่บอกก็ได้นะอันนั้นไม่รู้นะ นี่คือเศษพระสมเด็จเก่านะเนี่ย เนื้อพระสมเด็จเก่านะที่เป็นก้อนที่ว่าเขาเรียกว่าเมื่อตัดเหลือเป็นก้อนชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะหลวงปู่สมเด็จท่านไม่ได้ทิ้งนะ ท่านก็มาผสมตำเข้าไปนะให้ตำผสมเข้าไปเลยนะ เห็นนะมันก็เลยมาฝังอยู่ในเนื้อพระสมเด็จดำนะเป็นก้อนแบบนี้ เห็นนะเนี่ยการยุบย่นหดเหี่ยวนะความเป็นจริงนะร่องรอย ของร่องการชักเนี่ยแนวนอนก็มีร่องมีรอยอยู่นะเนี่ย ผงสีฟ้านะ การชักร่องแนวนอนมันก็มีร่องรอยของมันอยู่นะอันนี้สันนะเนี่ยเห็นนะเราจะเห็นสันแล้วก็พระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยพระสมเด็จเก่านะเนี่ยเศษพระสมเด็จเก่านะที่อยู่ในเนื้อพระสมเด็จดำนะ เนี่ย คมสันของร่องรอยนะอันนี้ฐานอันนี้เส้นซุ้มนะซุ้มล่างนะเนี่ย มันจะต้องไม่เรียบไม่ไม่กลมเป๊ะนะเนี่ยร่องรอยการชักการขูดนะมันจะมีอยู่ในแม่พิมพ์ เวลากดพิมพ์ออกมามันก็จะติดอยู่ที่ผิวนะ พอผิวอายุมันเป็นร้อยปีมันแห้งแวมันก็หดเหี่ยวแห้งแวมันก็จะเห็นร่องรอยนี้ยังค้างอยู่นะว่ามันไม่สามารถจะลบได้นะเนี่ย ร่องรอยการชักนะเนี่ย ชักร่องดูผงนะ ผงวิเศษกับท่านนะผงสีฟ้านะเนี่ย แล้วก็ให้ดูตรงนี้นะ ถึงไหลแร่ดอกมะขามนะที่ฝังอยู่ในเนื้อของพระและผงวิเศษสีขาวใช่ไหมเนี่ย อันนี้ฐานสี่เหลี่ยมคางหมูนะเนี่ย พิมพ์หลวงวิจารณ์นะการตัดเฉียงนะเนี่ยให้เราดูฐานนะ เนี่ยเราจะเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ เนี่ยมวลสารนะ ค่อนข้างจะเยอะและชัดเจนนะเนี่ย พระแท้ไม่ได้ดูยากนะดูมุมนี้นะการตัดออกสอดตรงนะเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามใช่ไหม แล้วผมให้ท่านดูนะ ขอบมุมเนี่ยมันไม่ได้เรียบนะเนี่ย ขอบมุมสี่เหลี่ยมคางหมูนะฐานล่างเนี่ย เนี่ย การยุบย่นหดเหี่ยวนะดูเรียบไหมฮะ เนี่ย นี่คือร่องรอยฮะเนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ เห็นนะร่องรอยการไม่เรียบเห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคือของจริงของแท้นะมันมันจะเห็นนะร่องรอยนะ ถึงจะเป็นแม่พิมพ์หินเป็นแม่พิมพ์แม่พิมพ์ไม้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะร่องรอยนะ แต่แม่พิมพ์หินแม่พิมพ์หินลับมีดอะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเห็นนะเนี่ยเห็นไหม การยุบนะเนี่ยเนื้อขอบร่องนะ เนี่ยซุ้มนะเป็นเส้นร่องการชักเป็นร่องรอยนะอันนี้ก็ดูการขูด เห็นไหมการขูดร่องรอยของแม่พิมพ์ ที่อยู่ในร่องนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือร่องรอยแม่พิมพ์นะ เนี่ย การแกะแม่พิมพ์ร่องรอยแม่พิมพ์นะ มันจะเป็นหินอะไรหรือว่า หินอ่อนหินลับมีดอะไรนะอันนี้ผมไม่รู้นะ เนี่ยเห็นไหม เส้นร่องรอยฮะมันจะต้องมีนะเนี่ย อันนี้คือความจริงนะในเนื้อ มันปรากฏออกมาที่เนื้อองค์พระนะเมื่อกดพิมพ์ออกมา แล้วพออายุเป็นร้อยปีมันแห้งอ่ะเนี่ยร่องรอยมันก็จะมีอยู่นะติดเป็นเส้นเป็นเส้นนะเนี่ย อันนี้เป็นธรรมชาตินะที่มันมีอยู่ในองค์พระนะอันนี้สามารถ เขาเรียกว่าอะไรฮะคำไปหาต้นต่อได้ว่าเนี่ยเป็นพระ ที่เขาเรียกว่าทำด้วยมือนะ ทำด้วยมือแม่พิมพ์นะเนี่ยดูร่องรอยเป็นเส้นเป็นเส้นนะการขูดการชักร่องนะ แล้วมันก็ไม่ได้ตรงนะเนี่ยดูร่องรอยนะที่ชักกดลงไปแล้วก็ขูดขูดขูดนะ เขาเรียกว่าพอกดออกมามันก็เป็นรูปเป็นร่างนะมันก็โอเคนะ เขาจะแต่งให้มันเป๊ะเลยก็เป็นไปไม่ได้นะเนี่ย ร่องรอยการขูดการแทงร่องนะ ในแม่พิมพ์นะเนี่ย ที่ซุ้มองค์พระนะเห็นชัดเจนนะ พระเก่านะเนี่ย การแห้งยุบย่นเก่าแกร่งนะ อายุร้อยปีขึ้นไปแล้วนะมันก็ต้องแบบนี้เนี่ย แล้วก็ซูมมาดูได้ฮะเนี่ยแล้วก็จะเห็นความจริงนะทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้เองนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมวลสารเห็นไหม ชัดเจนนะมวลสาร เนี่ยการแห้งนะ มวลสาร เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระนะ เนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขาม เห็นไหม สร้างก่อนสองสี่ศูนย์เจ็ดแน่นอนนะแบบนี้ พอเราเห็นมวลสารเราก็จะรู้ว่าเป็นพระที่สร้างอยู่ช่วงยุคไหนนะ ถ้าศูนย์สี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์แปดขึ้นมานะ จะไม่ค่อยเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะบอกได้เลยนะ เนี่ย เห็นนะ มวลสารความจริงอยู่ที่องค์พระเท่านั้นเองนะเนี่ยมันบ่งบอกนะเป็นลายแทงนะ เห็นนะมวลสาร ลายแทงถึง อายุของพระนะการสร้างยุคไหนยุคไหนยังไงนะเนี่ยให้ท่านดูได้ฮะเนี่ย ผงวิเศษผงสีฟ้านะเนี่ย อันนี้เนื้อพระสมเด็จเก่าอะที่ว่าเป็นเศษพระแล้วท่านก็ให้มาผสมใส่แล้วก็ตำนะเข้าไปในผงเนื้อดำอีกทีเนี่ย ที่ตัดพระสมเด็จนะขอบตัดแต่งอะไรทั้งหลายนะเนี่ยร่องรอยแม่พิมพ์เห็นไหม นะ รอยแกะรอยขูดนะเป็นเส้นเป็นเส้นเนื้ออย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าพระไม่แท้จะไม่มีนะผมพระกล้าพูดเลยไม่เชื่อท่านลองดูก็ได้นะ พระที่ไม่แท้จะไม่มี ร่องรอยแบบนี้นะ ว่าพระไม่แท้ในส่วนมากการทำแม่พิมพ์ของเขาเดี๋ยวนี้มันใช้ปูนปลาสเตอร์ใช้อะไรมากดอีกที ร่องรอยเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันจะไม่ติดออกมาต่อให้เขาถอดพิมพ์อีกนะ เขาจะทำไม่ได้นะร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะที่องค์พระนะ มันจะถอดพิมพ์ถอดแม่พิมพ์ออกมาไม่ได้นะ เนี่ย มันก็เลยทำให้ รู้ว่าพระแท้กับพระไม่แท้มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้เองนะเนี่ยเห็นไหม อยู่ที่ร่องรอยฮะของแม่พิมพ์ สำคัญนะตรงนี้เนี่ย แล้วก็ให้ดูความเก่าดูให้ได้ฮะ นะแล้วก็ดูมวลสารให้เป็นนะเนี่ย ความเก่ามวลสารได้ฮะเนี่ยดินอะไรแล้วคะเนี้ยเนี่ยให้ท่านดูฮะ เจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมดินหลักเมืองอะไรพวกนี้มันมันต้องมีฮะ เนี่ยตรวจสอบแล้วนะเนี่ยมวลสารร่องรอยฮะ แม่พิมพ์นะชักร่องเป็นเส้นแบบนี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผิวพรรณวรรณะนะ เนี่ยสมเด็จดำนะเนี่ย โอเคนะก็ให้ท่านได้ดูนะเนี่ย ว่าความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ยากอะไรนะพระแท้นะดูไม่ยากฮะผมพูดได้เลยดูไม่ยากฮะ เนี่ย พิมพ์นี้เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มใหญ่นะสุโขทัยกำแพงเพชรซุ้มใหญ่ เนี่ย ซุ้มใหญ่ เห็นนะซุ้มใหญ่ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะ นะเนี่ยเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ เนี่ย อ่ะโอเคนะอันนี้ด้านหน้านะเราก็ไปดูด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังเห็นนะ ร่องรอยด้านหลังดูยุบยับย่นนะ พระแท้พระเก่านะพระได้อายุนะดูนะ ความจริงมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ผิวพรรณวรรณะนะ วรรณะของพระนะคือความเก่านะผิวพรรณวรรณะนะความเก่าความแกร่ง เมื่อความเก่าความแกร่งเราดูออกแล้วเนี่ยการหดเหี่ยวยุบยับย่นมันจริงไหมอะไรพวกนี้เราก็ต้องดูเนี่ยแล้วก็มาดูมวลสาร ทุกอย่างมันมาด้วยกันนะมันเกิดพร้อมกันนะมวลสารกับ ร่องรอยแล้วก็การหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ เห็นนะมันจะต้องกลมกลืนกันอยู่นะเนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะพระกำแพงพระซุ้มกอในการงอก ของเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะนะ ความเป็นธรรมชาติเนี่ย เห็นนะมันมันต้องเห็นเมื่อตรวจสอบแล้วมันต้องเห็นต้องมีนะความจริงพระนะเนี่ย พระแท้ที่ได้อายุนะเราต้องต้องดูให้ดีนะ เนี่ยดูนะ เห็นนะความจริงนะแร่เหล็กไหลดอกมะขามที่ฝังอยู่ในเนื้อ นี่เป็นพระที่สร้างก่อนสองสี่ศูนย์แปดนะ เนี่ย เห็นนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอที่ฝังอยู่ในเนื้อของพระนะ แล้วมันเกิดเขาเรียกว่าปฏิกิริยานะความชื้นนะ ที่เนื้อพระอีกทีหนึ่งนะกว่าจะแห้งร้อยกว่าปีนะมันก็กลายเป็นน้ำตาสนิมนะ ตาสนิมก็คือ แร่เหล็กไหลดอกมะขามเป็นดอกๆออกมานะเนี่ย มีผิวพรรณวรรณะนะเนี่ย ผงสีต่างๆเนี่ยเนี่ยดูนะ แล้วก็ดูร่องรอยแม่พิมพ์ที่เขาแกะนะเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆนะเนี่ย เส้นๆเพราะการแทงร่องมันไม่เรียบนะมันจะให้เรียบกิ๊บนี่เป็นไปไม่ได้อะ เนี่ย เห็นนะเพราะมันไม่ได้ใช้เครื่องปั่นรุ่นใหม่นะเครื่องปั่นรุ่นใหม่มันจะแค่ใช้คล้ายๆเจียหินเจียนะรุ่นใหม่มันแกะชักร่องกันนะ นี่เหล็กไหลนะ นะเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ยเป็นมันเลยนะเนี่ยเป็นก้อนนะ เนี่ยการแห้งยุบยับย่นหดเหี่ยวนะ เนื้อมวลสารความจริงนะเนี่ย ผงสีนะ แล้วก็เนื้อพระสมเด็จเก่านะที่อยู่กับผงสีเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราดูได้ฮะเนี่ยความจริงเท่านั้นนะเนี่ยที่เราเห็นนะเนี่ย สีสันวันนะนะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ ของมวลสารของเนื้อของอะไรต่างๆเมื่อรับความชื้นแล้วก็ รับสิ่งต่างๆนะเนี่ย เนี่ยดูฮะแร่เหล็กไหลดอกมะขามอยู่ที่ขอบซุ้มนะเนี่ยที่รอยตัดนะเนี่ย ชัดเจนนะ เนี่ยให้เราได้เห็นได้อะความจริงแค่นั้นเองฮะ ที่มาถ่ายทำให้ดูนะก็ นะท่านดูก็พิจารณาก็แล้วกันนะลุงลพบุรีไม่อยากอธิบายเยอะนะเนี่ยดูเนื้อพระสมเด็จเก่าฮะเนี่ย ที่ท่านตัดนะ แล้วมันอาจจะแห้งนะมันอาจจะแห้งเวลามาโขกมาตำมันก็ไม่เข้ากันกับเนื้อพระใหม่ เห็นนะมันก็เป็นก้อนอย่างเงี้ยฝังอยู่ในเนื้อนะเนี่ยฝังในเนื้อพระสมเด็จดำอีกทีนึงนะ นี่เอง เห็นนะ เราดูเราต้องดูให้ออกพอดูออกเราเราสามารถอธิบายได้ความจริงในเนื้อพระนะ ดูให้ใช่ดูให้เป็นนะว่ามันใช่ไม่ใช่นะจริงเท็จเท็จจริงอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะเนี่ยความเหี่ยวยุบยับย่นและเนื้อผงมวลสารต่างๆนะ เห็นไหมเนี่ย ฮะพระกำแพงพระซุ้มกอนะที่ใส่นะแล้วมันมีแร่เหล็กไหลดอกมะขามในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะ พอมาถูกตำโขลกเข้ากับเนื้อพระสมเด็จดำอีกทีก็เกิดความชื้นนะ ทำเป็นปฏิกิริยาแสดงแสดงออกมาที่ผิวนะคืองอกคือ นะเนี่ยเห็นนะทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามอายุนะเมื่อร้อยกว่าปีมันก็เป็นไปอย่างนี้มันก็เกาะของมันอยู่อย่างเงี้ย เกาะเกิดงอกอะไรออกมาอย่างเงี้ยนี่ เห็นไหมความจริงทุกอย่างนะเนี่ยที่ผิววันวันนะการแห้งนะ เนี่ยเศษพระสมเด็จเก่านะด้านล่างนะเนี่ย นี่คือเนื้อพระสมเด็จเก่านะที่ท่านตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกจากหลังจากตัดองค์พระนะที่เป็นเศษท่านก็ รวมใส่อะไรไว้นะเวลาพอมาตำครกใหม่หรือทำครกใหม่ออกมาใช่ไหม ถ้าก็นั่นแหละมาโรยใส่หรือว่ามาใส่ในเนื้อพระแล้วก็ตำไปนะแล้วคราวนี้ เนื้อพระเก่าบางทีมันก็อาจจะแห้งนะคิดว่านะ พอแห้งแล้วมันก็ตำเข้ากับสิ่งที่นุ่มนิ่มเปียกนะมันก็จะไม่เข้านะมันก็จะเป็นก้อนของมันอยู่เนี่ยเนื้อพระสมเด็จเก่าใช่ไหม ที่ฝังอยู่ในเนื้อพระสมเด็จดำอีกทีนะเนี่ย เห็นไหมผงสีฟ้านะ เนี่ยเนื้อพระสมเด็จเก่านะ เนี่ยเนื้อพระสมเด็จเก่านะ บางท่านเห็นเนี่ยจะบอกว่าผงวิเศษผงวิเศษอย่างเดียวไม่ใช่เราต้องดูให้ออกนะ ว่าเป็นผงวิเศษหรือว่าเป็นเนื้อพระสมเด็จเก่านี่นี่คือผงวิเศษนะเนี่ยเห็นนะเนี่ย เห็นนะผงวิเศษสีขาว แล้วนี่เหล็กไหลนะเป็นก้อนแล้วเหล็กไหลไฟดำ เนี่ยนี่ผงวิเศษนะสีขาวๆแบบนี้เนี่ย เห็นไหมมันก็เป็นของมันเนี่ยนี่นะที่เราดูแล้วเราจะเห็นนะ ต้องสังเกตนะการดูพระสมเด็จ ดูดูให้อะไรเขาเรียกดูให้ชำนาญนะพอดูชำนาญแล้วก็สังเกต นะเพราะพระแต่ละองค์แต่ละนั่นทุกอย่างมันไม่เหมือนกันเลยฮะ อาจจะใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม พระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะเนี่ย เศษพระสมเด็จเก่านะเนี่ย ผงสีฟ้านะ เนี่ย พระกำแพงพระสมกรแล้วก็เนื้อพระสมเด็จเก่าอะไรพวกนี้แล้วก็แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะในเนื้อพระกำแพงพระสมกรอีกทีเนี่ย นี่คือด้านหลังของพระนะเนี่ยดูนะ ก็งอกของมันออกมาแบบนี้เมื่อมาถูกความชื้นจากพระสมเด็จดำนะ เนี่ยเศษพระสมเด็จเก่านะฮะเนื้อพระสมเด็จเก่าที่เป็นเศษที่ตัดออกมานะเนี่ยเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย เนี่ยผงสีฟ้านะ เนี่ยพระกำแพงพระสมกอที่เป็นก้อนผุดอยู่ด้านข้างนะเนี่ย ไม่ละเอียดนะเมื่อตำโขกใส่แล้วนะ ก็ไม่ละเอียดพอตัดไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกเป็นชิ้นผุดโผล่นะ แล้วก็โดนความชื้นก็กลายเป็นแบบนั้นไปนะคือ น้ำตาสนิมงอกออกมานะที่ผิวพรรณวันนะนะเพราะโดนความชื้นนะ อ่ะโอเคนะผมคิดว่าคลิปนี้คงดีมีประโยชน์สำหรับท่านแน่นอนนะ ถือว่าเนื้อมวลสารชัดเจนนะพิมพ์ชัดเจนนะ เนี่ยทุกอย่างชัดเจนหมดเป็นพระสมเด็จดำนะ เนี่ย พิมพ์หลวงวิจารณ์นะ ดูแล้วเป็นพระยุคปลายนะสร้างสองสี่ศูนย์แปดนะดูน่าจะอย่างนั้นนะเพราะว่า เนี่ยดูการตัดนะเนื้อนี้หนึบนุ่มได้ที่เลยนะเนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นร่องรอยการตัดนะการตัดแบบนี้เขาเรียกว่าตัดยุคปลายนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยลุงลพบุรีก็ดูผสมทีแรกก็คิดว่าจะอยู่ช่วงสองสี่ศูนย์สี่อะไรพวกนู้นนะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นพระยุคปลายฮะเพราะดูการตัดนะ นะเนี่ย พิมพ์หลวงวิจารณ์นะฮะ ซุ้มโยเห็นไหม เขาเรียกสุโขทัยกำแพงเพชรอกล่องนะฮะหายากครับพิมพ์นี้นะฮะ และเป็นสมเด็จดำด้วยนะ เนี่ย อ่ะโอเคนะเดี๋ยวทดลองทางแม่เหล็กกันดูนะ บอกได้เลยดูดนะแรงด้วยนะพูดได้เลยดูดแรง เพราะสมเด็จดำนะแล้วก็ เห็นเหล็กไหลค่อนข้างจะเยอะนะ วางยังไงก็ได้ดูดติดอยู่แล้วนะเนี่ยเห็นนะ ยกได้ฮะ ผมจะไม่เอาด้านหน้าใส่เพราะว่ากลัวมันกระเทาะนะมันกระแทกกับแม่เหล็ก แม่เหล็กของลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะแต่ก็โอเคใช้ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้อง สี่พันห้าร้อยเก้า แล้วแค่ประมาณห้าร้อยเก้าก็พอ ก็ดูดนะเนี่ยหน้าก็ดูดนะยกขึ้นได้เหมือนกันเนี่ย เห็นนะดูได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ยี่สิบกว่านาทีถือว่า ใช้ได้นะ ก็ประมาณสามสิบนาทีเพราะว่าลุงลพบุรีตัดเป็นสอน ตัดเป็นนั่นนะเพราะว่าต้องไปปิดหน้าต่างด้วยนะ ก็เห็นว่าดีนะมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ นะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ ส่งออกไปนะเยอะๆคนได้ดูความจริงก็คือความจริงนะ เท็จจริงจริงเท็จอยู่ที่องค์พระนะหลวงลพบุรีจะเน้นตรงนี้มากนะ เพราะว่าทุกอย่างเกิดตรงนี้นะใช่ก็ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตรงนี้นะ ท่านผู้ได้เรียนรู้ต้องเรียนรู้ให้ได้นะความจริงอยู่ตรงนี้ เราอย่าไปเชื่อหลงทางในสิ่งที่ว่า การันตีนู่นการันตีนี่นะคนนั้นคนนี้การันตีนะชื่อเสียงอะไรวะเนี่ยอย่าไปเชื่อ นะผมก็ไม่ได้บอกให้คุณมาเชื่อผมด้วยนะขอให้คุณใช้วิจารณญาณและดูความจริงในเนื้อองค์พระและองค์พระเท่านั้นนะ นั่นแหละคือความจริงนะ จะใช่กับองค์พระนะไม่ใช่กับที่องค์พระนะผมพูดได้เลยนะเพราะพระมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่หลวงปู่สมเด็จท่านสร้างนะ ฉะนั้นเราต้องหาความจริงตรงนี้ให้ได้นะ เมื่อเราเจาะเข้าไปตรงนี้ได้นะบอกได้เลยว่าใครจะเอา คำพูดนะเป็นเทปเทปเป็นม้วนๆหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าตั้ง อะไรเป็น สมมุติฐานหรืออะไรเยอะแยะมามาเล่ามาเกริ่นมากล่าวยาวเป็นหางเบ้า ก็ไร้ประโยชน์นะ ความจริงมันอยู่ตรงนี้นิดเดียวนั่นเองคือองค์พระนะ นะเก่าก็ตรงนี้นะ ใช่ก็ตรงนี้นะมวลสารก็ตรงนี้ ความจริงๆทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดฉะนั้นเราต้องเจาะตรงนี้ออกมาให้ได้ว่าจริงมันเป็นยังไงเท็จมันเป็นยังไง นะเป็นครูของตัวเองให้ได้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ดีมีประโยชน์กันไลค์กับแชร์ขออีกครั้งหนึ่งนะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ